พอแล้วไปไหนเวทีอยู่แค่นี้แหละชอบกันใหญ่เลยข้างหน้า มือนี่มาอย่างนี้เลยนะ
มาถึงก็ถือโอกาสอ้อนแม่นมก่อนเลยนะ
ไม่ใช่แม่นม
แฟนคลับ
เออแฟนคลับมากันเยอะเลยนะครับแหมขอต้อนรับเข้าสู่รายการนั่งยางครับ
ยินดีครับ
เมื่อกี้ที่อ๊อฟเขาพุ่งเข้าไปดูดิน้องคนนี้ถึงกับร้องไห้เลยเขาไปเหยียบเท้าน้องเหรอ
อ๊อฟไปขโมยของเขาหรือเปล่า
อ๊อฟไปขโมยของ
ขโมยของใช่ไหม
จับมือจับมือน้องเขาหน่อยเป็นเป็นขวัญแล้วกัน
นี่ตอนตอนอ๊อฟมาเขายิ้มเช็คนะแต่พอหอยยืนอยู่เขาปิดปากเดียวแล้ว อะไรตายอ่ะ
อะไรมันเขา
อีปวก
น้องซีแนมมาวันนี้
ค่ะ
โอ้โหผิดไปเลยนะ
ถึงมาที่นี่เลยผิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เฮ้ยแต่ก่อนไม่ไม่ใช่อย่างนี้นี่แต่ก่อนมาเป็นข้อๆเลยนะ ทำไมเดี๋ยวนี้มา
เห็นว่าเป็นแหนมเลยอะ
ทำไมมาเดี๋ยวนี้หุ่นดีมากเลย
ไปเดินตามห้างแล้วเขาพูดกันว่าไง
อ๋อบางทีแบบว่าเขาเดินผ่านเราแล้วก็จะมีแบบสะกิดกันเฮ้ยซีแนมซีแนมป่ะเลยคนบอกอุ้ยไม่ใช่อ้วนกว่านี้
โอ้โห
นี่เหมือนผมเลยเดินไปห้างผมเดินไปเฮ้ยหอยเปล่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกหอยหลอกกว่านี้
เหมือนกันเลยพวกก็เดินไปที่ห้างคนบอกเฮ้ยใช่มาริโอเปล่า
หรือว่าโอริโอ
ผมว่าเป็นพ่อมาริโอ
ได้เหรอครับ
ได้
เดี๋ยวก่อนต้องถามสองคนนี้ก่อนว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยต่างคนต่างเจอครั้งแรกรู้สึกไงกันบ้าง
เออเพราะอะไรอยู่บ้าน เอ เอฟ ตั้งหลายคนนะทำไมมาสนิทกันแค่สองคน
ตอนแรกเนี่ยคือเราเจอกันตอนวันรับสมัครพอดีเลยครับไปไปสมัคร Academy
เริ่มปิ๊งกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ก็คือเจอกันแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้หน้าตาดีจังเลยนะเป็นเด็กผู้หญิงตัวแบบว่าอ้วนๆเป็นแบบว่าลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ใส่ชุดนักศึกษามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนมั่นใจพูดจาเสียงดัง
และนี่ค่ะวันแรกที่เจอเขาจะแบบหน้าตาหล่อแบบว่าเทรนเกาหลีเขาใส่เสื้อแบบแบบหล่อๆสีดำหนาวๆฟังเพลงเป็นหนุ่มแบบว่าโอ้ music man เข้าตาเข้าตาแล้วก็ทักกันสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นหน้าเหมือนญี่ปุ่นหน้าเหมือนเกาหลี
เทรนเทรนตอนนั้นแบบให้ฟังเพลง
น้องเป็นสาวรุ่นแล้วอ๋ออ๋อไม่ได้ มาตาถอย
ทำไมร้องได้อะ
เอาก็เห็นเป็นคนนะ
ใช่
โอ้ยผมเจอหอยครั้งแรกนี่นะเขาเก็บกระป๋องอยู่แล้วเหยียบ รวยแน่รวยแน่วันเนี้ย
รู้อาชีพได้ไง
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วพอเจอปุ๊บรู้สึกถูกชะตากันแล้วต่างคนต่าง
แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเนาะแค่แบบว่าเดินทักกันแล้วเขาจะชอบแบบว่าเฮ้ยหน้าคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ไม่เอา
ผ่านกันแค่นั้นเอง
เดินผ่านกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยหน้าคุ้นๆ
เนี่ย
เราเคยเจอที่ไหนหรือเปล่า
คือเขาจะมีมุกของเขาอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าในในลิฟต์นี่ ประทับใจครั้งแรกของซีแนมมาก
โอ้โห
อ๋อมีเหรอมีเหรอในลิฟต์เหรอ
มีมีครับมีในลิฟต์ครับ คือว่าวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงวันรับสมัครพอดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วซีแนมก็ใส่ชุดนักศึกษาแล้วคือคิดสภาพผู้หญิงไซส์ L แล้วก็คิดว่าการใส่ชุดนักศึกษา ยิ่งเอ่อตัวภาษาอังกฤษเยอะเท่าไหร่
เออ
ก็คงจะเป็นตัวใหญ่
แฟชั่นแฟชั่น
อ่าก็เลยใส่ สาม เอส เลย
ๆ สาม เอส นะฮะ
โอ้
S S S นี่คือแหลกเล็กมากเลยนะ
เล็กมาก
ผู้หญิงทรงนี้ S นี่ก็นี่แล้วนะแล้ว S แล้ว S แล้วตัวเขานี่มัน
L
L
แล้ววันนั้นเราก็คุยกันนะครับ เป็นเรื่องตลกแล้วก็เมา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 กันอยู่สักพักหนึ่งซีแนมก็หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
ป้อมอะไรครับอะไร
อะไร อะไรลั่นเกิดอะไรขึ้น
อะไร
มีใครยิงกันเหรอ
ได้ยินเสียงกระดุมเนี่ย
อ่ะระหว่างหัวเราะ
ระหว่างเสียงกระดุมไปไปชนกับประตูลิฟต์อะ
โอ้โหกำลังกำลังคุยกัน
อย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่ออะไรเหรอ
อย่างนั้นเลย
เสื้อไซส์ S S S เนี่ยนะ
ใช่ S S
สามารถยิงกระดุมไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
กระสุนนะ
ชนปังโอ้โห
ประตูลิฟต์เลย
อุ้ย
แล้วแบบแลบออกมาแล้วก็ต้องเดินเขาก็อยู่
พอพอยิงกระกระดุมเป้ง third floor
อ๊อฟเป็นคนชอบโชว์
เอง
โชว์เต้นโชว์อะไรหรือเปล่า ไม่ใช่
โชว์อะไร
เรื่องของตัวเองอะตัวนี้เลยแล้วตัวนี้เป็นประเด็นด้วย
คุณ